ข้อมูลทั่วไป บ้านหนองอ้อล่าง มีจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่จริง 172 ครัวเรือน มีการประกอบอาชีพหลักคือการทำสวนผลไม้ มีจำนวนประชากรทั้งหมด 510 คน เป็นชาย 241 คน หญิง 269 คน สถานที่สำคัญในหมู่บ้าน วัดหนองอ้อ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและส่งเสริมอาชีพสตรีบ้านหนองอ้อล่าง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหลวงประกอบนิติสาร หนองเสม็ดแหล่งน้ำธรรมชาติใจกลางหมู่บ้าน หนองอ้อโฮมสเตย์เพื่อชุมชน ฝายกักเก็บน้ำบ้านหนองอ้อล่าง งบประมาณจากกรมพัฒนาที่ดิน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านครูหมัก การมีส่วนร่วม กรรมการหมู่บ้านในการปกครองจะมีประธานและกรรมการชุมชน เป็นผู้ช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยของชุมชน เป็นการกระจายอำนาจในการทำงานอย่างครอบคลุม มีการประชุมประจำเดือน บ้านหนองอ้อล่าง มีการประชุมประจำเดือนอย่างน้อยเดือนละครั้ง มีการประชุมเพื่อจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และสถานการณ์ในปัจจุบัน ทุกวันที่ 5 ของเดือน การมีส่วนร่วมจัดหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ มีการปรับภูมิทัศน์หมู่บ้านให้สวยงาม สร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนในชุมชน รณรงค์ให้เยาวชนในหมู่บ้านช่วยกันเก็บขยะ ตามริมถนนสายในหมู่บ้านทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือน มีการปลูกต้นไม้ริมถนนภายในหมู่บ้าน ตามโครงการถนนสวยด้วยมือเรา องค์กรและการรวมกลุ่มในการทำกิจกรรมในหมู่บ้าน สำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพ สนับสนุนโครงการพักตับครบพรรษา ขับเคลื่อนโครงการโดยคณะกรรมการหมู่บ้านและอสม.สนับสนุนโครงการส่งเสริมการผลิตและบริโภคผักปลอดสารเคมี หมู่บ้านได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานภายนอก เช่น องค์กรปกครองท้องถิ่น ภาคเอกชน เป็นต้น กรมการปกครอง 1. โครงการตามนโยบายรัฐบาลมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล ตำบลละ 5 ล้าน ปี พ.ศ.
2559 ได้รับงบประมาณจำนวน 500,000 บาท ก่อสร้างอาคารโรงอบสมุนไพรและปรับปรุงศาลาอเนกประสงค์บ้านหนองอ้อร่าง 2. โครงการเพิ่มความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากตามแนวประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านหนองอ้อร่าง งบประมาณ 500,000 บาท ได้ดำเนินการจัดทำโครงการหนองอ้อโฮมสเตย์เพื่อชุมชน ปีพ.ศ. 2559 3. โครงการเพิ่มศักยภาพหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพื่อความเข้มแข็งของเศรษฐกิจตามแนวทางประชารัฐ งบประมาณ 200,000 บาท ต่อยอดโครงการหนองอ้อโฮมสเตย์เพื่อชุมชน 4. โครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้าน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ตามแนวทางประชารัฐ ประจำปีพ.ศ. 2560 งบประมาณ 250,000 บาท 5. โครงการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนอย่างยั่งยืน โดยศาสตร์พระราชาตามแนวทางประชารัฐ งบประมาณจำนวน 300,000 บาท ปีพ.ศ. 2561 ต่อยอดโครงการหนองอ้อโฮมสเตย์เพื่อชุมชน 6. โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ในพื้นที่ตามโครงการไทยนิยมยั่งยืน งบประมาณจำนวน 200,000 บาท ปีพ.ศ. 2561 โครงการปรับปรุงซ่อมแซมศาลาหนองเสม็ด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมะขาม ผลจากการที่มีหนองอ้อโฮมสเตย์เพื่อชุมชน ทำให้หมู่บ้านมีโอกาสได้รับโครงการจากพัฒนาชุมชนดังนี้ ได้รับรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2562 โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ประจำปี 2562 โครงการหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีเพื่อการท่องเที่ยว ประจำปี 2561 โครงการสนับสนุนพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าโอท็อป โครงการสัมมาชีพชุมชน โครงการเพาะก้อนเชื้อเห็ด เทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ ดำเนินการประสานงาน ได้รับงบประมาณในการพัฒนาหมู่บ้าน ด้านสาธารณูปโภคต่างๆ ด้านการส่งเสริมอาชีพ สิ่งแวดล้อม การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอมะขาม จัดงบประมาณในการฝึกอบรม ในเรื่องของการประกอบอาชีพ สำนักงานเกษตรอำเภอมะขาม จัดงบประมาณให้กับบ้านหนองอ้อร่าง ในการจัดทำปุ๋ยหมักโครงการ 9101 และโครงการ 9102 เป็นการลดต้นทุนการเกษตรและต่อยอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ได้นำกลุ่มมังกรดิน เข้าโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้า ให้ความรู้เรื่องการใช้สามสาร การจด GAP มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตจันทบุรี ส่งเสริมอาชีพเกษตร การขยายพันธุ์พืช ให้ความรู้เรื่องการดูแลรักษาเครื่องใช้ในครัวเรือน การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงไส้เดือนเพื่อเอามูล การเทถนนคอนกรีตเพื่อเป็นสถานที่ออกกำลังกายของหมู่บ้าน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกอรมน ส่งเสริมอาชีพ การทำขนมเค้กกล้วยหอม กรมพัฒนาที่ดิน ทำฝายน้ำล้นในปีงบประมาณ 2561 ความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ความพร้อมของสถานที่ในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านมีความพร้อมในเรื่องของสถานที่ในการปฏิบัติงาน โดยใช้ศาลาอเนกประสงค์บ้านหนองอ้อร่าง ซึ่งมีความพร้อมในการปฏิบัติงาน และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านต่างๆ มีสถานที่สะดวกให้กับประชาชนในชุมชนได้ใช้บริการทำกิจกรรมร่วมกัน การจัดงานธุรการและเอกสารอย่างเป็นระบบ ระบบการจัดการด้านธุรการ การรับจ่าย และการเก็บรักษาเงิน และทรัพย์สินของหมู่บ้าน รวมทั้งเอกสารต่างๆของหมู่บ้าน ความพร้อมของช่องทางการเผยแพร่ข่าวสาร และสร้างการรับรู้สู่ชุมชน ในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารในหมู่บ้าน ใช้การประชาสัมพันธ์ช่องทางสื่อออนไลน์ เช่น เพจ Facebook กลุ่มไลน์ต่างๆของหมู่บ้าน ทั้งการพูดคุย การส่งหนังสือ หอกระจายข่าว การจัดทำผังทำเนียบคณะกรรมการหมู่บ้าน ติดแสดงไว้อย่างชัดเจน บ้านหนองอ้อร่าง ได้จัดทำฐานข้อมูลของคณะกรรมการหมู่บ้าน และข้อมูลแผนที่ต่างๆในหมู่บ้าน รวมถึงกลุ่มอาชีพในชุมชน ณ ศาลาอเนกประสงค์อย่างเป็นระบบ กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดตั้งกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อใช้ในการบริหารจัดการหมู่บ้าน ในการจัดประชุมก็ดี หรือในการพัฒนา การจัดหารายได้เข้าสู่กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน บ้านหนองอ้อล่าง มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายรายวันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เป็นระบบและมาตรฐานเป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบได้ การให้ความสัมพันธ์กับเด็กและเยาวชน มีการจัดกิจกรรมร่วมกับเด็กและเยาวชน 2. สร้างจิตสำนึกให้เยาวชนในชุมชน รณรงค์ให้เยาวชนในหมู่บ้าน ช่วยกันเก็บขยะถนนสายในหมู่บ้านทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือน ทำให้เยาวชนได้พบปะพูดคุยกัน มีความรัก ความสามัคคี รักสิ่งแวดล้อม และรู้จักรับผิดชอบต่อชุมชนร่วมกัน เช่น การช่วยกันเก็บขยะ การตกแต่งกิ่งต้นไม้สองข้างทางอย่างสม่ำเสมอ การสนับสนุนกิจการของสภาเด็กและเยาวชน 1. มีการส่งเสริมอบรมเยาวชนของหมู่บ้าน ให้ทราบถึงอันตรายของยาเสพติด เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาเรื่องยาเสพติดที่จะเกิดกับเยาวชนในหมู่บ้าน 2. การส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติด สนับสนุนด้านกีฬาให้กับเยาวชน แข่งขันฟุตบอล นอกสถานที่และการแข่งขันในชุมชน การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยในการเผยแพร่ผลงานของหมู่บ้าน และติดต่อข่าวสารกับประชาชนในหมู่บ้าน การพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาหมู่บ้าน ฐานข้อมูลของหมู่บ้าน เพื่อเป็นการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน บ้านหนองอ้อร่าง ได้จัดทำแผนข้อมูลของหมู่บ้าน และจัดทำข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ ไว้ที่อาคารอเนกประสงค์ มีการจัดเก็บข้อมูลต่างๆอย่างเป็นระบบเป็นปัจจุบันทันสมัย การประชุมประชาคม วิเคราะห์สถานะของหมู่บ้าน ผ่านการมีส่วนร่วมของหน่วยงานในพื้นที่ เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และภาคประชาชน บ้านหนองอ้อร่าง มีการจัดเวทีประชาคม ในการปรับแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี ร่วมกับเทศบาลมะขามเมืองใหม่ และหน่วยราชการ โดยการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน เน้นประชาชนมีส่วนร่วมในการเสนอปัญหา ความต้องการ และแนวทางแก้ไข การกำหนดโครงการกิจกรรมในการทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการดำเนินโครงการต่างๆ ตามลำดับความสำคัญ และตามความต้องการของคนในชุมชน ซึ่งระบุไว้ในแผนพัฒนาหมู่บ้าน สามารถดำเนินการจนแล้วเสร็จได้ตามที่กำหนดไว้ การจัดทำรูปเล่มแผนพัฒนาหมู่บ้าน ส่งประธานกบต.ภายในเดือนกุมภาพันธ์ คณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนในหมู่บ้านมีการประชุมจัดทำแผนโครงการในการพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี และจัดเป็นรูปเล่มเอกสาร การติดตามประเมินผลการดำเนินการตามแผน หลังจากดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆที่หมู่บ้านได้รับงบประมาณจัดสรร จะมีการติดตามการดำเนินงาน มีการติดตามโครงการทุกระยะ การปรับปรุงและทบทวนแผนเป็นประจำ โครงการพระราชดำริ กิจกรรมโครงการส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการส่งเสริมการประกอบอาชีพหลัก จัดอบรมให้ความรู้ด้านการเกษตร เช่น การผสมปุ๋ยใช้เอง การลดต้นทุนการผลิต การทำปุ๋ยหมัก การนำเชื้อไตรโคโดมามาใช้ นอกจากนี้ยังมีศูนย์เรียนรู้ชุมชน และขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นสถานที่เสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ถ่ายทอด แลกเปลี่ยน การสืบทอดภูมิปัญญา วัฒนธรรม ค่านิยม และเอกลักษณ์ของชุมชน กิจกรรมโครงการส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล คือการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะกับพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆ โดยใช้พื้นที่ของนายเดชาบุญโญประการ เป็นพื้นที่ในการทำและเป็นจอบแรกของจังหวัดจันทบุรี บ้านหนองอ้อล่างมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น จากรุ่นสู่รุ่นเกี่ยวกับการจักสาน ภาพปั้นศิลปะขี้เลื่อย กลองยาว รำวงชาวบ้านที่สืบทอดในจังหวะโบราณ การดำเนินโครงการจิตอาสาพระราชทาน ผลจากการดำเนินกิจกรรมก่อให้เกิดการรวมพลังจิตอาสาในพื้นที่หมู่บ้าน โดยบ้านหนองอ้อล่างมีประชาชนจิตอาสาจำนวน 78 คน เป็นหมู่บ้านแกนนำ ในการจัดกิจกรรมให้จิตอาสาได้ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม และสอดคล้องความต้องการของประชาชน กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองอ้อล่าง เริ่มต้นปี 2560 ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงจำนวน 8,000 บาท จนถึงปัจจุบันปี 2562 สามารถต่อยอดกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีเงินทุนทั้งสิ้น 40,653 บาท 77 สตางค์ การส่งเสริมเศรษฐกิจ มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน มีกิจกรรมเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในหมู่บ้าน ส่งเสริมการทำอาชีพเสริม มีการสร้างอาชีพเพื่อให้ประชาชนในชุมชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ จัดฝึกอบรมด้านอาชีพที่ประชาชนให้ความสนใจ เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครัวเรือน มีกลุ่มทำขนมอาหารว่าง เค้กกล้วยหอม ขนมไทย การนำขยะรีไซเคิลจากไม่มีคุณค่า มาสร้างมูลค่าให้กับครอบครัว เช่นกระเป๋าตะกร้ารีไซเคิล กลุ่มน้ำพริก กลุ่มดอกไม้จันทร์ กลุ่มมังกรดิน กลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้า และกลุ่มเพาะเห็ดเยื่อไผ่ แปรรูปผลิตภัณฑ์เห็ดเยื่อไผ่ การจัดการสิ่งแวดล้อม การปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้าน ให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างสม่ำเสมอ มีการคัดแยกขยะและของเสียภายในหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีการแปรรูปหรือสร้างรายได้จากขยะของหมู่บ้าน มีการกำหนดกฎเกณฑ์และมาตรการในการจัดการขยะให้ประชาชนปฏิบัติตาม การพัฒนาคนและสร้างเสริมสุขภาพกายใจ มีกิจกรรมส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมเป็นประจำทุกปี เช่น รำวงชาวบ้านที่ได้รับการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมจากบรรพบุรุษ เป็นแหล่งศึกษาด้านวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัย การทำบุญส่งทุ่งเพื่ออนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามของคนในหมู่บ้าน และท้องถิ่น ที่ได้ทำสืบทอดต่อเนื่องมา โดยได้ทำบุญส่งทุ่งเป็นประจำทุกปี มีการอบรมกิจกรรมถ่ายทอดมรดกทางวัฒนธรรม ให้เด็กเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสืบสาน มีการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมทางศาสนา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหลวงประกอบนิติสาร ร่วมกับอสม.ตรวจคัดกรองประชาชนบ้านหนองอ้อล่าง ตรวจหาโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ป้องกันไข้หวัดใหญ่ ตรวจมะเร็งปากมดลูก ร่วมกับอสม.รณรงค์การกำจัดลูกน้ำยุงลาย พ่นหมอกควัน ป้องกันไข้เลือดออก ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพอำเภอมะขาม การรณรงค์เฝ้าระวังและให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อที่ป้องกันได้ เชื้อไวรัสโควิด-19 หมู่บ้านได้เตรียมตัวรับสถานการณ์โควิด-19 โดยการประชาสัมพันธ์ทางไลน์ของหมู่บ้าน ประชาสัมพันธ์ในงานบุญประเพณีภายในหมู่บ้าน เมื่อเห็นโรคนี้ระบาดหนัก จึงตระหนักหาวิธีป้องกันโดยใช้หลักการบูรณาการร่วมกับเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ ได้ดำเนินการจัดโครงการสุขภาพดีตามวิถีคนหมู่เก้า นำคณะกรรมการหมู่บ้าน อสม.เข้ารับการอบรมให้ทราบข้อมูลของเชื้อไวรัสโควิด ฝึกการทำแมสใช้เอง การทำน้ำยาฆ่าเชื้อ รณรงค์แจกทุกหลังคาเรือน ในหมู่บ้านมีการรณรงค์ถึง 3 ครั้ง เพื่อให้ชุมชนปลอดภัยจากโรค และเรียนรู้วิธีการป้องกันก่อนที่โรคจะเกิด มีการคัดกรองผู้ที่เข้ามาในหมู่บ้าน มีคณะกรรมการหมู่บ้าน อสม.ช่วยกันคัดกรองบันทึกข้อมูลของผู้ที่เข้ามา มีการกักตัว 14 วันเพื่อความปลอดภัยของชุมชน ประสานกับผู้ประกอบการในหมู่บ้าน เจ้าของสวนให้ช่วยกันดูแลและขอความร่วมมือในการปฏิบัติตามกฎข้อระเบียบในการรับผิดชอบตัวเองต่อสังคม นอกจากนี้ทางคณะกรรมการหมู่บ้านยังให้ความร่วมมือและให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 ดังนี้ ร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี มอบอาหารแห้งและของใช้ที่จำเป็นให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ ร่วมกับอำเภอมะขาม วัดหนองอ้อ นำโดยพระครูโกศลสาธุการ คณะกรรมการหมู่บ้านจัดถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ หาทุนจากผู้มีจิตศรัทธาร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน มอบข้าวสารสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับผู้พิการติดเตียง มีการแลกเปลี่ยนตามโครงการให้กำลังใจช่วยเหลือเกื้อกูล ช่วงโควิด-19 ระหว่างอำเภอและจังหวัด ตามโครงการของวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี มีการจัดทำบันทึกข้อมูลสุขภาพของประชาชนในหมู่บ้าน และประสานหน่วยงานด้านสุขภาพมาให้บริการในหมู่บ้าน ผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานในชุมชน กรรมการหมู่บ้านสามารถดำเนินการตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลส่วนราชการได้สำเร็จ สามารถลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ไม่น้อยกว่า50%เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา หรือปราศจากอุบัติเหตุ สามารถลดอาชญากรรมได้ไม่น้อยกว่า50%เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา หรือปราศจากอุบัติเหตุ พื้นที่นายจ้างต้องดำเนินการจัดทำเอกสารในเรื่องการรับลูกจ้างต่างด้าวให้ถูกต้อง ทั้งไปและกลับ และแบบพักอาศัยอยู่กับนายจ้าง และนายจ้างต้องดูแลให้แรงงานต่างด้าวปฏิบัติตามกฎข้อตกลงของหมู่บ้าน ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น เมื่อพิจารณาจากเกณฑ์รายได้จปฐ.เปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา มีการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า80%ของการเลือกตั้งทุกระดับ ประชาชนเข้าร่วมการประชุมประชาคมหมู่บ้าน เป็นจำนวนไม่น้อยกว่า50%ของครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริง ในทุกครั้งที่จัดการประชุม ผลจากการดำเนินงานหมู่บ้านหนองอ้อร่าง 1. ได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2561 2. รางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขประจำปี 2562 3. ต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่นระดับจังหวัด ประจำปี 2562 มีผลดำเนินงานด้านส่งเสริมวินัยการออมดีเด่น โครงการส่งเสริมวินัยการออม 2562 5. รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดจันทบุรี และรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โครงการหนองอ้อโฮมสเตย์เพื่อชุมชน 2562 6. กลุ่มองค์กรชุมชน แกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับอำเภอประจำปี 2561 7. รางวัลสมาชิกชมรมมากที่สุด 9 ที่พอดี เดิน วิ่ง ปั่น ต้านยาเสพติด เทิดพระเกียรติ มินิฮาฟมาราธอน ณ วัดหนองอ้อ 8. รางวัลชนะเลิศในระดับอำเภอตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านดีเด่น บ้านสวยเมืองสุขประจำปี 2561 9. หมู่บ้านสารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต เขตตรวจราชการที่ 9 ประจำปี 2560 10. หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่นระดับอำเภอ ประจำปี 2560 11. หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบดีเด่นระดับอำเภอ ประจำปี 2560 12. ถนนสวยด้วยมือท้องถิ่น ประเภทเทศบาล 2560 13. หมู่บ้านชุมชนสะอาดตามแผนปฏิบัติการ ประเทศไทยไร้ขยะ ตามแนวทางประชารัฐระยะ 1 ปี ประจำปี 2560 14. หมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบดีเด่นระดับจังหวัด ปี 2560 15. หมู่บ้านต้นแบบงดเหล้าและศูนย์เรียนรู้ชุมชน ปี 2560 16. หมู่บ้านต้นแบบในการดำเนินงานหมู่บ้าน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ 2559 17. รางวัลชนะเลิศการประกวด ชุมชนน่าอยู่ หมู่บ้านน่ามอง ปี พ.ศ. 2559 18. หมู่บ้านที่มีคณะกรรมการหมู่บ้านที่มีกิจกรรมดีเด่นในการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ตามโครงการส่งเสริมจริยธรรม คุณธรรม เสริมสร้างความรักชาติ และเสริมสร้างวินัยแก่คนในชาติ ประจำปี พ.ศ. 2554 19 ได้รับการตรวจพิจารณา และผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานแผนชุมชน ประจำปี พ.ศ. 2553 ของจังหวัดจันทบุรี ณ วันที่ 10 กันยายน 2553 คณะกรรมการรับรองมาตรฐานแผนชุมชนจังหวัดจันทบุรี